ราชกิจจานุเบกษา พระราชทานยศชั้นนายพล ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับโปรดเกล้าแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายตำรวจ และพระราชทานยศตำรวจชั้นนายพล วันที่ 26 สิงหาคม 2564 ที่เว็บไซต์ ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ พระบรมราชโองการประกาศเรื่อง แต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายตำรวจและดำรงตำแหน่ง และพระราชทานยศตำรวจชั้นนายพล ความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายตำรวจ ให้ดำรงตำแหน่งและพระราชทานยศตำรวจชั้นนายพล อาศัยอำนาจตามในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งพระราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ประกอบตามมาตรา 4 มาตรา 8 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 มาตรา 10 มาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 มาตรา 24 มาตรา 25 และมาตรา 26 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2547 จึงทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายตำรวจให้ดำรงตำแหน่ง และพระราชทานยศตำรวจชั้นนายพลจำนวน 3 นายดังต่อไปนี้ครับ 1. พลตำรวจตรีพรเทพชัดชิดฟ้าตำแหน่งนายตำรวจราชองครักษ์ในพระองค์ 2. พลตำรวจตรีวิมพันธ์ราชประดิษฐ์ตำแหน่งนายตำรวจราชองครักษ์ในพระองค์ 3. พันตำรวจเอกณัฐพล พงษ์พยุหะตำแหน่งนายตำรวจราชองครักษ์ในพระองค์